พระที่มาสอบมาถาม แล้วก็ไปทำตัวตามปกติ แล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้หรือ
ท่านเอ๋ยพระเลยหรือไรหนอ แม้แต่ชายหญิงหรือพอ พ่อแม่หนอของลูกเด็กนั่นแหละเอ๋ยหากไปเลยทำที่อื่นนะท่านหนา หากไม่ทำตรงตารางนั่นแหละคราหากไม่เพียรบำเพ็ญเพียรภาวนา เอาแต่ขี้ขลาดหนอเบียดเบียนกันนั่นเอ๋ยคงไม่พ้นไม่รอดหรอกท่านเอ๋ยเฉลยเลยเช่นนี้นั่นแหละ
พวกที่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจัดการเองเดี๋ยวไปทำเองที่นี่ดิ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย หากไม่ผ่านเลยนั่นแหละหนอ เป็นเพราะตัวเขาทำไม่พอ นั่นแหละหนอเช่นนั้นนั่นแหละเอ๋ย
แล้วหนักขึ้น
เพราะที่นี้เป็นที่ที่เราทำเป็นที่เราทำใช่ไหมท่าน เป็นที่เราเอาดวงวิญญาณมากัน หากใครนั้นไปทำที่อื่นหนาทำแล้วไม่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนาทำแล้วหนาเหนื่อยค้านกันนั่นแหละในอุปสรรคในการนั่งอีกท่าน สมาธินั้นไม่ใช่ง่ายอย่างที่แท้ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนั่นแหละเอ่ยหากเกิดเลยอุปสรรคนั่นแหละท่าน เจ็บปวดหนอปวดเมื่อยตามตัวพอ ทรมานหนอจุกในอกในหัว มันเจ็บปวดรวดร้าวแหละท่านเอ๋ยละลางเลยยิ่งไปลงนอนแล ไม่ตั้งใจทำให้ตรงแหละท่านเอ๋ยคงบอกเลยว่าไม่ผ่านเช่นนั้นแล
ไม่ผ่านและจะหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
หนักกว่าเดิมสิท่านเอ๋ยเพราะเด็กเลยหรือดวงวิญญาณหนอ ไม่ได้ไปไหนกันละพอ โกรธหนอเกลี้ยวกล่อมอีกนะสิไหนรับปากดิบดีแล้วสิท่าน ว่าจะทำให้ฉันไปเกิดหนอ แล้วฉันไหนยังมานั่งจ้องอยู่พอ นี่ละหนอยิ่งเพิ่มความทวีขึ้นเอ่ย
ทั้งฆราวาสและภิกษุสงฆ์
ทุกคนท่านเอ๋ย
เพราะถือว่าให้สัจจะกับดวงวิญญาณแล้ว
ใช่แล้วนั่นแหละหนอ
เขาหวังแล้ว
ใช่แล้วนั่นแหละเอ่ยมีสิทธิ์เลยเต็มประตูอีกแหละท่าน เพราะเขาสัญญาเองนี่หนา แต่สุดท้ายสัญญานั้นไม่เป็นตามที่ต้องการ
โอ้จะใครมาขอใครจะมากำจัดไม่ได้แล้วงานนี้
ไม่ได้เลยท่านเอ๋ย
จะได้ คนที่บอกว่าทำไมไม่ดีขึ้นนั่น ให้ไปถามตัวเองก่อนว่าทำตามกติกาหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย หากทำเลยตามกติกาหนาทำตามที่เราทำกันนั่นแหละค่ะบำเพ็ญเพียรหนาอดทนอดสู้ หลังขดหลังแข็งแหละท่าน กินน้อยนอนน้อยพูดน้อยแหละท่านหนา ปฏิบัติให้มากนั่นแหละค่ะ ผ่านแน่นอนนั่นหนาขอฟันธง
เทวดายืนยันเพราะฉะนั้นคนที่จะ ใช้สถานที่ของตนเองและก็บรรยากาศของตนเองในการปฏิบัติก็ตั้งใจแล้วกันไม่ตั้งใจก็ตัวใครตัวมัน
ใช่แล้วท่านเอ๋ย บอกได้เช่นนี้เลยนั่นแหละนะ แล้วแต่ใครจะพิจารณาเอาครา นั่นแหละนะบอกเรื่องจริงเช่นนี้แหละ
สาธุขอบพระคุณท่านเทวดาสำหรับข้อมูลนี้